เดี๋ยวขออนุญาตสัมภาษณ์สีชมพูนิดหนึ่งนะฮะตอนนี้ความรู้สึกเป็นไงบ้างครับ
ผมรู้สึกว่าลูกทีมรักผมมากเลยพอรู้ว่าหัวหน้าต้องละเลงนะครับโอ้โหทุกคนร่วมมือร่วมใจผมว่ามากกว่า4 มือครับ
โอ้โห
ผมมั่นใจได้เลย
แล้ววันนี้พอใจกับการแต่งหน้าไหมฮะวันนี้
ผมยังไม่เห็นหน้าตัวเองเลยครับอยากให้ผมเห็นเลยครับ
แล้วก่อนช่างภาพนะฮะถ่ายรูปให้หน่อยนะฮะแล้วเสื้อเป็นไงบ้างครับพี่
มาใส่เท่านี้ครับ
นี่ครับขอเสียงปรบมือสีชมพูเลยครับ โอ้สีเขียวจำได้
เขียวแล้ว
วันนี้เป็นไงบ้างครับพี่สุนทรครับ
ก็โอเคครับ เมื่อนี้คนเล่นกี่คนครับ สี่คน
สี่คนครับผม
แต่มันเกิน8 มือ
เกิน8 มือไม่รู้มาจากไหนนะฮะวันนี้พอใจกับการแต่งหน้าตัวเองยังครับ
คิดว่าพอใจครับเพราะดูจากเพื่อนๆนี่ดูเพื่อนชื่นชมมาก
ชื่นชมนะฮะเดี๋ยวชมภาพนะครับขอบคุณครับพี่สุนทรครับ
ตอนแต่งหน้านี่เรามอง
ฝีมือพี่ฉัตร
กันเลยนะ
ผ้าปิดตาลายคิตตี้นะฮะครับวันนี้พี่ฉัตรพอใจกับการแต่งหน้าไหมครับพี่
โอ้โหสุดยอดครับ รู้แล้วครับว่า พวกเราเนี่ยไปเปิดซาลอนแข่งได้เลย
วันนี้
สามัคคี
เสื้อคอกระเช้าที่ใส่วันนี้เป็นไงบ้างครับพี่
พอดีไหมฮะ
เหมือนคัดมาเมื่อคืนเลย ช่างเลือกสรรเลยพอดีเลยครับเอวเป็นเอวเลย
จริงๆแล้วเป็นของสตาฟนะฮะคือยืมมานะ สีแดงครับโอ้ ผ้าปิดตาสวยด้วย โชว์เต้นฮะมีเต้นด้วยโอ้โห
แน่นอน
ไอ้ยะไอ้ยะ ไอ้ยะเอลดีเอลดีเอลดีเดี๋ยวคืนนี้หน้าเวทีครับ เดี๋ยวสัมภาษณ์นิดหนึ่งฮะตอนนี้รู้สึกเป็นไงบ้างครับพี่
อย่าพูดดีกว่า จะบอกเลยครับกระเทยไม่เคยนอกใจ
ไอ้เหี้ย
พี่ๆที่เขาแต่งให้
มีมืออย่างเดียวเปล่า อะไรยังไงครับ
ไม่มี
อย่าถามเยอะ
ตื้นตันฮะตื้นตันฮะถ้าเกิดว่าได้รับรางวัลแล้วจะเอาเงินไปทำอะไรครับ
ให้ พ่อแม่ร่วมทีมนะครับ
โอ้ยขอบคุณครับขอบคุณสีแดงครับผม